สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวอีสานบ้านข่อยคือเก่านะครับผมเนาะ มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับผม อาหารแซ่บ อาหารสิงโตนะครับผม จุครับผม มื้อนี้จุ ก็สิมีแต่เนื้อครับผม กับ 30 กีบครับผม มา มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ บ่หลายอย่าห่าง มา แซ่บๆ ใส่ก่อนจักคำ แจ่วขมๆ เลยครับเนี่ย อื้อหือ เด็ดอีหลีครับผม 30 กีบ อื้อหือ แซ่บ ได้ผักแปะมานำครับผม 30 กีบพันเนื้อ กรุบกรุบ กรุบกรุบดีพี่น้อง อื้อหือ แซ่บหลาย บรรยากาศดีๆ พี่น้อง หลังทุ่งนาเนี่ยครับ ขมมะลำดีครับพี่น้อง ได้เนื้อมาตอนบักใหญ่ครับพี่น้อง โจ้ยหนูตะเลีย <laughs> ได้เนื้อมาตอนบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ต้องซดเลยพี่น้อง ห่อ ห่อ คำใหญ่เลยพี่น้อง คำใหญ่เลย